อืม
อุบล
อุบลเนาะ
สิขึ้นแบบนี้ก็ได้
ลายที่เจ้าเป่าตลอดบ่ลายนี้
เฮาสิขึ้น คันเป่าเก้าศอกเก้าสั้น
อืม
มันเดือกอะเด้
เออ
ปองเสีย ลำก่อนให้พี่น้องเขาฟังมันเดือกอะเด้
อ๋อ
โอ้ละเนาะ
ใส่หมวกกันน็อก หมอแคนใส่หมวกกันน็อก ฝนโตตกเมื่อกี้ ย่านฟ้า ย่านฟ้าแล้วใส่หมวกกันน็อก โอ้ สุดยอด
มันมาคือเก่า
สุดยอด
โอเค โอเค โอ้ ม่วนม่วน
ไอ้ลาย
ผู้เขาตนอกขนาดอีหลีล่ะ ถามเบิ่งเขาบักบาด เต็มเลยเขาตามโน้ตเลยซุมมื้อน่ะ
อาจารย์บาด เจ้าเก่งทั้งหมดเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาหาครูบาอาจารย์สวนครับ
เอาเนี่ย
จาก EP ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
คือตามมิวสิก
สังเกตเบิ่งเสื้อเด้อ มา EP ว่าหั่นครับ เป็นเสื้อสีขาว อันนี้เป็นเสื้อสีดำครับ เสื้อสีดำ มาหาครูบาอาจารย์สวน เราเป็นหยังคือใส่หมวกกันน็อก ฮู้บ่ เพราะว่าฝนหัวตะหยุดมาหั่นเนาะอาจารย์เนาะ
ฝนหัวตะหยุด
บ่ อย่าประมาท เราว่าอย่าประมาท เฮาอย่าประมาทเด็ดขาด เพราะว่าฟ้ามันบ่เข้าไผออกไผเนาะอาจารย์
บ่เข้าไผออกไผ
ต้องใส่หมวกกันน็อกกันฟ้าได้ เราว่าใส่หมวกกันน็อกกันฟ้าได้นี่พี่น้อง ครับ มาหาครูบาอาจารย์ครับ มาหาหยังก็ขอข้อมูลเสริม ก็คือว่า
ข้อมูลเสริม
วิชาเสริม เพิ่มเติม เพราะว่า
เอาไปแล้วต้องไปเปิดฟังนำแหน่
แม่นๆ เปิดฟังนำ
มันเอาไปแช่ไว้หั่น
บอกแน่ บอกแน่
แต่ว่าส่วนมากสิแช่เนาะ
แช่ ว่าไปไสมาไสติ
ไปหาแต่วัดน้ำบาดติ
อาจารย์เฮาใส่หูปั๊บเนี่ย ไปเบิ่งหนังซั่นนี่ หนังเข้ามาหลับปั๊บ
หลับปั๊บ
หลับปั๊บเลยค่ะ
บ่าวเลาะฮ้านก็มาหาครูบาอาจารย์เพิ่นก็หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย จะว่า
กลอนสอยเฮาซื้อมา 300 400 จังซี่
บ่ทันได้จัก
เขาสิท่องอาทิตย์หนึ่ง
บ่ทันได้จักกลอนอยู่ กลอนสอยก็บ่ทันได้ ลายแคนก็บ่ทันได้อยู่นี่ ของอาจารย์ใหญ่สวนเอวซิ้ง มีแต่ลายง่วงของบ่าวเลาะฮ้าน ลายคำพ้อ ลาย
สมัยนี้สมัยพัฒนาการ จังว่ารัฐบาลเพิ่นยังบอกประชาชนเฮานี่ให้ทำหมันใส่ห่วง
เนี่ย
ลูกจังซี่ก็สิบ่ได้ไหลหลูไหลลวงเด้ กันขี้กันได้ทุกวัน
ว้ายตาย
ทำหมันแล้วก็สนุกทางกัน สนุกนำสนุกแทง
เอ้า อาจารย์ นั่นเป็นหยังนั่น เขาเจ้าคือบอก
เฮ้ย แม่นสิเฮ็ดหมดแฮงก็บ่มีดอกลูกพี่น้อง เฮ็ดจนว่าฮ้องอูกอูก จนขาชี้ขาสั่น สนุกเดาสนุกดันก็บ่มีทางปาก ขออย่างเดียว ซุมผู้ชายของเฮาอย่าให้คนหลีเขาดากเขาน่ะก็เป็นพอ เพราะว่าดากนั้นคุณหมอเพิ่นบ่ได้ใส่ห่วง
เอ้า อาจารย์ถามได้บัดนี้ เป็นหยังคำสอยโบราณตะกี้เป็นหยังคือมีคำว่าอันหยายแหยดจังซี่นะ
อันนี้แล้วแต่บุคคลเลย
มันมาจากหยัง มันเป็นคำเพ้อเนาะ คำว่าลามกก็ว่าได้ ลามกก็ว่าได้
ลามกคือ นายกรัฐมนตรีเฮาเนี่ย เฒ่าชิงแค่ เฒ่าอิหยังก็อดิศร เพียงเกษ
คำสอยเป็นคำละเอียดอ่อน แปลบ่ได้ดอก
เป็นรัฐมนตรี มันนายกรัฐมนตรีเขาเป็นรัฐมนตรี
เราเป็นรัฐมนตรี เราไปโต้แย้งเลยเด้ เขาเจ้าถามว่าภาคอีสานเป็นหยัง